รายที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะ โดยมีทีมของเราเข้าไปร่วมสัมภาษณ์ทั้งในแง่ของสัมภาษณ์เรื่องของการได้รับผลกระทบทางจิตใจหรือทางสุขภาพกาย แล้วก็สิ่งที่เขาได้รับการเยียวยาที่ผ่านมาค่ะ
โครงการติดตามการเยียวยาฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในการชุมนุมทางการเมืองที่คณะอนุกรรมการเยียวยาของคอป.ได้ประสานข้อมูลประชากรในพื้นที่เบื้องต้นจากศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 16 สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก่อนจะดำเนินการติดตามประเมินสุขภาวะทางจิตใจเพื่อหาทางเยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทั้ง 5 ชุมชนในย่านบ่อนไก่
เรามีรูปแบบในการทำกิจกรรมเนี่ยนะคะทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือลงไปสัมภาษณ์และประเมินปัญหาสุขภาวะจิต โดยเฉพาะความเครียดด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบประเมินของกรมสุขภาพจิต นะคะ ใช้วิธีนั้น แล้วก็อันที่2ก็คือการทำกลุ่ม support คือกลุ่มประคับประคอง นะคะ แล้วก็ ไปเยี่ยมเยียนกรณีพิเศษ
จากการทำงานในพื้นที่คณะอนุกรรมการเยียวยาของคอป.สามารถแยกแยะและเห็นถึงภาพปัญหาด้านจิตใจที่แท้จริงของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแจ่มชัดมากยิ่งขึ้น
ที่พบเนี่ย ประมาณ 55 รายจาก 106 รายนะคะว่าเขามีความเครียดในระดับปกตินะคะ แล้วก็มีความเครียดบ้าง นะคะ แล้วก็ความเครียดปานกลาง แล้วก็ความเครียดมากนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือว่าเขาก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องความเครียดเกี่ยวกับเรื่องทางด้านภาวะหนี้สินของเขาที่เขาจะต้องสูญเสียรายได้ช่วงที่เขาไม่สามารถจะทำงานได้ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ ความรุนแรงขึ้นมาข้าวของก็เสียหายหมดเขาก็เลยมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจด้วยก็ก่อให้เกิดความเครียดและนอกจากนี้ก็เป็นความเครียดทางด้านครอบครัวเขาเองนะคะเรื่องการที่คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในตัวเองต้องพึ่งพา ครอบครัวหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้ระหว่างที่เราได้ลงไปสัมภาษณ์แล้วก็ประเมินสุขภาวะจิตเนี่ยผู้ที่สัมภาษณ์เนี่ยก็จะ support จิตใจก็หมายถึงว่าก็จะช่วย ให้เขาได้ผ่อนคลายกับปัญหาที่เขาเกิดขึ้นได้อะค่ะ แล้วส่วนทางด้านกลุ่มประคับประคองเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยก็ตอบว่าหลังจากที่เข้ากลุ่มประคับประคองแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าเขาดีใจที่ได้เข้ากลุ่มนี้แล้วก็ยังไม่มีใครเคยจัดกลุ่มอย่างนี้ขึ้นมาในชุมชนของเขาอะนะคะ
เริ่มต้นเลยก็คงประเมิน สุขภาวะนะคะ ดูสภาพ จิตใจเขาว่าเขามีความเครียดมากน้อยแค่ไหน ถ้าระดับความเครียดปกติก็คงไม่ได้ทำอะไรลึกซึ้ง แต่ปรากฏว่าพบว่ามีบางรายที่เขามีความเครียดระดับ สูงนะคะ แล้วก็อีกรายหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่า อยากจะฆ่าตัวตาย โดยการไปกระโดดน้ำ พอเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าคงจะปล่อยให้เขา ไปโดยไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยไม่ได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะจัดการกับจิตใจเขาในระดับหนึ่งก่อน ก็เลยทำ Brief Therapy ก็เหมือนกับว่าเข้าไปดูว่าภายในจิตใจเขาเนี่ยมีอะไร อะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่มันค้างคาใจเขา หรือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่เราเข้าไปดูแลภายในจิตใจเขาเนี่ยเราต้องการให้เขาเปลี่ยนโลกภายในของเขา เปลี่ยนความรู้สึก ที่มันรู้สึกแย่อย่างความรู้สึกที่ว่าตัวเองไม่มีคุณค่า
ก็จะมีป้าที่สามีเขาเสียชีวิตช่วงนั้นสามีเขาจะป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตในกรณีที่ย้ายโรงพยาบาลอันนี้ป้าจะมีความรู้สึกว่าเขาจะเสียใจเราก็ตรงนี้ ก็ศูนย์16ก็ได้เชิญเข้ามาพูดคุยกรมสุขภาพจิตหรือว่าคณะกรรมการคอป.ก็ได้เข้ามาคุยตรงส่วนของป้าตรงนี้ว่าการฟื้นฟูสุขภาพจิตของป้าเนี่ยโดยมาทำกิจกรรม ที่ของคอป.หรือกรมสุขภาพจิตเนี่ยได้เข้ามาทำกิจกรรมกับป้าเนี่ยค่ะ
แล้วส่วนกรณีศึกษา2กรณีที่เป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็กรณีหนึ่งก็เขาสูญเสียลูกชาย จากการออกไปช่วยเหลือประชาชนที่ ได้รับบาดเจ็บลูกชายเขาเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะช่วงที่ไปเนี่ยเขาก็ถือธง กาชาดไปด้วย แล้วก็โดนยิงนะคะจากท้ายทอยนั้นก็ทะลุมาที่ตา แล้วก็หลังจากนั้นก็ เขาก็ได้รับการเยียวยา บ้างเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่า ถึงยังไงเนี่ย เขาก็อยากได้ลูกเขาคืนมานะคะเงินมากองข้างหน้าก็ ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเขานี่คือความรู้สึก ของแม่คนหนึ่งที่สูญเสียลูกนะคะส่วนอีกกรณีหนึ่งก็เป็นหัวหน้าครอบครัว ที่ถูก โดนยิงอะค่ะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งเป็นอัมพาตครึ่งท่อนก่อนนะคะ แล้วก็ การเวลาผ่านมา ก็ตอนนี้ก็เป็นอัมพาต ทั้งตัว
เหตุการณ์วันนั้นเป็นเพียงแค่ว่า เราเป็นชาวบ้านที่อยากจะออกไปใช้ชีวิตนะคะ ในครอบครัวไปทานอาหารกันที่ห้างสรรพสินค้านะคะ การที่เดินออกมาวันนั้นเนี่ยเราไม่ทราบข่าวเลยนะ ว่าถนนพระรามสี่หน้าบ้านเราเนี่ยจะมีเหตุการณ์ความวุ่นวายแฟนเราโดนยิงเหรอ เขาจะตายไหมนะอะไรเงี้ยมันรุนแรงถึงขนาดนั้นเลยเหรอ พอหลังจากที่เราทราบผลจากแพทย์แล้วว่ากระสุนเนี่ยมันเข้าทำลายเส้นประสาทกระดูกสันหลังเนี่ยถึงก็ทำให้สามีเนี่ยเดินไม่ได้เลยอะ แค่นั้นก็แย่มากละ หวังอย่างเดียวว่าอยากให้เขาอยู่อะ ความช่วยเหลือตรงนี้ ก็คือกำลังใจญาติพี่น้องก็ให้ ก็น้ำตาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไหลนะแต่พอพูดถึงมันก็จะนึกถึงสภาพเขาที่เหมือนเขารอคอยเราเวลาเราไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล เขาก็จะไม่อยากให้เรากลับเลย ตัวเขาเองน่ะ มีกำลังใจเสมออยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านแต่ถ้ากลับมาเนี่ยเราก็ไม่มีเครื่องที่จะช่วยให้เขาหายใจได้ แล้วสภาพของเขาเนี่ยสามารถที่จะ มีอุปสรรคเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ ความหวังก็อยู่ที่ตัวเขาอะมีกำลังใจที่อยากจะอยู่กับครอบครัว นะคะแล้วตัวดิฉันเองก็หวังว่าอยากให้เขาอยู่ถึงแม้ว่า กลับมา เขาจะยังต้องมานอนเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ
นี่เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของผู้ที่ได้รับผลกระทบ ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่ต้องตกอยู่ในสภาพที่ไม่แตกต่างกัน งานของคอป.คือการช่วยให้พวกเขาเปลี่ยนมุมมองภายในจิตใจ จากเดิมที่เคยมองว่าชีวิตหมดหวัง ด้อยคุณค่า ให้หันกลับไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดในทางที่เป็นบวกมากขึ้น
เรามีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพ นี่เป็นความเชื่อพื้นฐานของเราในการที่เราจะเป็นนักบำบัด เพราะเราก็เชื่อว่าคนทุกคนเขามีศักยภาพของเขาเอง และเราก็มีความเชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ ในการที่เราจะทำแล้วให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สิ่งอันนึงที่ในแนวการบำบัดแบบนี้ที่แตกต่างจากตรงอื่นเนี่ยเราจะลงลึกเข้าไปในจิตใจของเขา นะคะ ลึกถึงโลกภายในของเขา ซึ่งมันจะแตกต่างกับการบำบัดชนิดอื่น บางครั้งความรู้สึกเขาไม่มีคุณค่า เขาก็รู้สึกแย่ท้อแท้หดหู่ ใช่ไหมคะ นั่นมันคือสอดคล้องกับตัวตนของเขา แต่พอเขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นสิ่งดีๆของตัวเอง ความรู้สึกมันก็เหมือนกับเกิดพลังขึ้นมา เกิดความฉลาด เกิดสติปัญญา มันก็มีความคิดที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เราไม่ได้เก็บเฉพาะข้อมูลอย่างเดียวนะการประเมินสุขภาวะจิตเรื่องความเครียดเนี่ยคือทุกรายเนี่ยที่เราสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ เราก็ได้พยายามที่จะหมายถึงว่า คือ ให้กำลังใจให้แรงเสริมเขา ทางด้านจิตใจเขาว่ารายไหนที่มีปัญหาเนี่ยเราก็จะ หมายถึงว่า ให้คำแนะนำเขาบางรายนี้เราก็ทำ Brief Therapy นะคะรายที่บางรายอยากจะฆ่าตัวตายหรือบางรายที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าสัมภาษณ์ไปแล้วก็ร้องไห้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้ Brief Therapy เขาซึ่ง Brief Therapy นี่มันจะเป็น วิธีการหนึ่งของ ซาเทียโมเดลที่จะช่วยให้ คนที่มีปัญหาเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้บำบัดทางจิตแล้วก็มีการพัฒนาจิตใจตัวเองคือลักษณะการเยียวยาจิตใจเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกมาเป็น รูปแบบได้ แต่การสัมภาษณ์ให้เขาได้ระบายความรู้สึกความคับข้องใจอะไรของเขา